เอฟ ซี สามารถแยกออกจากกันได้ไหมถ้าแม่สาไปฆ่าคนมาแล้วแม่สามานั่งกินไข่เจียวอะ ทุกคนก็จะสงสารใช่ไหมคะอย่างนั้นเหรอ ไปทำความผิดมา แต่ว่ามามาทำบุญมานั่งกินไข่เจียว มาทำ อะไรที่มันน่าสงสารนะ ทุกคนก็จะเมตตาใช่ไหมคะ ใช่ไหม ภาพที่น่าสงสารแลกกับความผิดได้ใช่ไหมคะ อันนี้แม่สาเห็นเห็นเห็นจากเนี่ยประสบการณ์ของตัวเองจากนี่เลยจากจอนี้เลยค่ะนะ ภาพที่น่าสงสาร มันกลบความผิดได้เลย ผิดกับสงสารผิดกับส่งกับน่าสงสารนะมันแลกกันได้เลย หนูเห็นชัดในคดีนี้แหละค่ะ มันก็เหนื่อยมากคือไหนหาเลี้ยงลูกแล้วไหนจะต้องไปรับผิดชอบภาระที่แบบ อยู่เก่ามาก่อนแล้วด้วย นะเคยสนใจบ้างไหมนอกจากอยากได้นั่นได้นี่แล้วเคยสนใจภาระหนี้สินที่เมียคนนี้แบกบ้างไหมมันมันเสียใจตรงนี้แหละนะ มันก็หนักมากนะสำหรับลูกผู้หญิงคนหนึ่งที่นอกจากจะโดนอะไรแบบนั้นแล้วยังยังต้องโดนแบบนี้อีกยังต้องแบกอะไรที่แบบต้องแบกคนเดียวอะนะ ได้จริงๆด้วย นะการสร้างภาพมันสามารถยื้อ ความผิดยื้อชีวิตคนได้จริงๆ ก็เมื่อก่อนไม่ได้คิดจะแจ้งความมันก็เลยด่าต่อไป ด่าเพื่อระบายความเครียดในใจนี่แหละ
หนูไม่ได้แบบเป็นแบบหนูก็ไม่ใช่ไอ้ไหลอะพี่หนูไม่ใช่แบบคนที่มีข้อมูลเต็มคาราเบลอะไรหรอกหนูก็อาศัยฟังจากแม่จากอะไรแบบนี้นั่นแหละค่ะ ก็ไม่ได้มีวงในกางเกงขอบกางเกงในวงในวงนอกอะไรหรอกแม่พี่แอนไปกดหัวเราะมันอยู่นี่เมื่อเช้าอะ <laughs> ติดเต็มที่ปะคือเนี่ยคุณจะเวลาศาลแบบสุดท้ายแล้วอะคุณจะได้บริสุทธิ์ถ้าคุณบริสุทธิ์ก็แบบบริสุทธิ์แบบยุติธรรมสำหรับอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจใช่ปะคือเขาแฟร์นะคะไอ้พวกที่มันเอามาเสี้ยมมาปั่นนี่แหละที่มันแบบน่ากลัว
เมื่อวานนี้กูว่ากูจะหยุดนะจะหยุดดูพวกมึงนะจะหยุดอะไรอะไรทุกอย่างนะ
ใช่ค่ะ แต่ว่าให้ปล่อยจริงๆหนูก็ปล่อยปล่อยแค่อยากจะมาพูดเรื่องไอ้ไหลเฉยๆแต่แต่ก็อย่างที่บอกอะก็เสียมมันมันเสียมมันหนูมองว่ามันมันมันเสียมหรือว่ามันเสียหน้ามาอย่างที่พี่เสือบอก นะคะ
พวกมึงทำกันแล้ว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 ที่กูรู้เนี่ยพวกมึงทำกันเพื่อเพื่ออะไรอะไรยังไงเดี๋ยวกูรู้เนี่ยกูยังไม่ได้พูดอะไรออกมาหมด หรือว่ามึงคือเหลือบในวันนั้น ที่มึงมาพูดแบบเนี้ย หรือมีอีกคนนึงที่เป็นเหลือบ เออเก็บออมอะไรไว้ นี่กูเตือนไว้เลยว่าให้หัดเก็บออมอย่าไปฟุ้งเฟ้อ
แต่แต่หวังดีค่ะเราหวังดีจริงๆเราเนาะ ไม่ได้ไปอิจฉาอะไรสนับสนุนแล้ว
เพราะว่ามึงจะต้องมีภาระที่จะต้องรับผิดชอบอีกเยอะไหนจะลูกไหนจะเออหนี้สินอะไรยังไงเนี่ยจะหัดเก็บออม ไม่ใช่ว่าฟุ้งเฟ้อ นี่คือคำเตือน อย่าไปให้พวกเหลือบเนี่ยมาคือมันมาแบ่งนะ จะบอกให้ ถามว่าสนใจไหมตอนนี้คือไม่ได้สนใจถามว่าเฝ้าดูอยู่ไหมเฝ้าดูอยู่ ในฐานะพี่ชายคนหนึ่งอ่ะที่มึงเคยนับถือ หรือตอนนี้ไม่นับถือแล้วไม่เป็นไร คือมันไม่ใช่วันต่อวันอนาคตมันต้องอีกไกล ในการสร้างชีวิตหรือครอบครัวใหม่
เนี่ยแหละผมผมถึงบอกว่าคนล้มอย่าข้ามเขามี เขาพอมีแต่ว่าต้นยางอยู่ที่อยู่ที่บ้านมะนาวน่ะมันยังไม่โต มันยังไม่ต้นใหญ่พอที่จะกรีดได้ มันยังต้นเล็กอยู่ มันยังต้นเล็กอยู่ แต่ถ้าถ้าเขาดูแลอย่างดีก็ โอ้ยไม่ต้องไปกรีดเอง แค่หาคนมากรีด
Wow.
อืม แบ่งกันคนละครึ่ง หาคนมากรีด เพราะว่าพันพันแปดร้อยต้นนี่ก็ไม่ใช่น้อยๆนะ อืม ต่างกัน ดูความเห็นอกเห็นใจ ปกติเนี่ย ปกติคนจะไปเห็นใจผู้หญิงใช่ไหมอืม คนจะไปเห็นใจผู้หญิงแต่ไม่ใช่ คนกลับไปเห็นใจผู้ชาย ดู ดูมีคนเหมาผ้าจนหมด
นะ ภาพที่น่าสงสาร มันกลบความผิดได้เลย ผิดกับสงสารผิดกับส่งกับน่าสงสารนะมันแลกกันได้เลย หนูเห็นชัดในคดีนี้แหละค่ะ เออชมตัวเองเพื่อให้คนอื่นข่มคนอื่นเพื่อให้ตัวเองอ่ะดูดีขึ้นอ่ะ เอาสีไปป้ายเพื่อนเพื่อให้ตัวเองดูหล่อ จริงๆแล้วตัวเองไม่ได้หล่อหรอกแค่เอาสกปรกเอาของสกปรกไปป้ายเพื่อนให้เพื่อนดูแย่ลงแค่นั้นเอง